เมื่อเราทำการ wiring สายชุด power กับชุด control เสร็จทีนี้เราก็จะทำการประกอบลงตู้ แล้วก็ทำการ wiring เข้ากับส่วนหน้าตู้ หลังจากนั้นเราก็จะทำการทดสอบระบบไฟนะครับสำหรับแม็กชุดที่ หนึ่ง แล้วก็แม็กชุดที่ สอง พร้อมกับ overload แม็กชุดที่ สาม แม็กชุดที่ สี่ แม็กชุดที่ สาม ควบคุมหม้อแปลง ร้อย วัตต์ สิบสอง โวลต์ตัวที่ หนึ่ง แม็กชุดที่ สี่ ควบคุมหม้อแปลง สิบสอง โวลต์ ร้อย วัตต์ตัวที่ สอง timer switch ตัวที่ หนึ่ง ควบคุมแม็กชุดที่ หนึ่ง timer switch ตัวที่ สอง ควบคุมแม็กชุดที่ สอง แม็กชุดที่ สาม ที่ สี่ เราก็จะใช้บล็อกรีโมทคอนโทรลในการควบคุมเปิดปิดสำหรับบล็อกรีโมทคอนโทรลนะครับในด้าน Input ไฟเข้ามาจ่าย สองร้อยยี่สิบ โวลต์เราก็จะต่อออกมาจากเบรกเกอร์ตัวที่ สาม มาจ่ายให้กับบล็อกรีโมทคอนโทรลสำหรับด้าน Output ของบล็อกรีโมทคอนโทรลเขาก็จะออกมา สอง ช่องหรือว่าออกมา สอง channel เราก็จะต่อเข้ากับแม็กตัวที่ สาม กับตัวที่ สี่ ทีนี้เราก็จะทำการทดสอบระบบไฟ เปิดเบรกเกอร์ตัวที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม สวิตช์ลูกศรส่วนหน้าตู้ตัวที่ หนึ่ง ควบคุมแม็กชุดที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ควบคุมแม็กชุดที่ สอง เปิดไปซ้ายสุดก็จะเป็น manual off ตรงกลาง ขวาสุดก็จะเป็น auto ก็จะใช้ timer switch ตั้งเวลาในการเปิดปิด เขาก็จะมีช็อกเก็ตสีแดงเป็นตัวตั้งเวลาเปิดช็อกเก็ตสีขาวก็จะตั้งเวลาปิด แล้วก็สามารถที่จะเปิดตรงโดยการใช้มือหมุนได้นะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูสวิตช์ลูกศรส่วนหน้าตู้ขวาสุดเป็น auto ตรงกลางก็จะเป็น off ซ้ายสุดเป็น manual คือเปิดตรงนะครับ off manual ทีนี้เราก็จะไปดูแม็กชุดที่ สาม กับที่สี่
ทีนี้เรา
นะครับ โดยการใช้รีโมทคอนโทรลสำหรับรีโมทคอนโทรลเขาก็จะมีอยู่ สอง ช่องก็คือ pull กับสปา
เปิด
เราสามารถที่จะเปิดอิสระหรือว่าเปิดพร้อมกัน ปิดพร้อมกันนะครับ แล้วก็ทำการเปิดพร้อมกันก็ได้ทีนี้เราก็จะไปดูการทำงานของแม็กภายในตู้กันบ้าง
ติดตาม พร้อม
ถ้าเรากด pull แม็กตัวที่
มา
สี่ทำงาน กดสปาแม็กตัวที่ สามทำงาน แล้วก็สามารถที่จะปิดพร้อมกันได้ เราไปดูส่วนหน้าตู้นะครับ ถ้ากดสปาแม็กตัวที่ สาม กด pull แม็กตัวที่ สี่ แล้วก็สามารถปิด